Winter ขับกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน หิมะตกกลับมาอีกแล้ว ฮัลโหล อะไรเนี่ย เหลืออีกไม่กี่วันจะเข้าเดือนพฤษภาแล้วหิมะยังตกอยู่เลย เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย แต่สภาพอากาศจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องยืนขายของเหมือนเดิม ตามสภาพเรา บอกฝรั่งว่าเรารู้ว่าเราอยู่ที่ไหน เราก็ต้องรับกับมันให้ได้ทุกสถานการณ์ <laughs> สงสารจังเลย คนเดินเข้าเดินออก นี่ถ่ายให้เห็นชัดๆว่าหิมะตกแบบไหนนะคะทุกคน Ja. Jeg glemte å regne med saus er egentlig. Men det går bra. Du kan betale andre gang. Ha det. Tusen takk.
Ja,
Ha det.
Ha det.
สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์ byjoyfamily อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มาทำงานอีกแล้ว วันนี้วันพุธนะคะที่ 27 เมษายนเนาะ วันพุธที่ 27 จะลงคลิปก็วันที่ 28 นะคะ วันนี้ทำเมนูหลากหลายมาก ของทอดก็มีเยอะมากเลย วันนี้มีทั้งซามูซ่า วันนี้ทำไอ้นี่ด้วยค่ะ ไอ้ปอเปี๊ยะไส้ผัก ไส้วุ้นเส้นนะคะ ลูกค้ามาถามหากันเยอะมากเลย ไอ้ปอเปี๊ยะไส้ผักอะค่ะ ก็เลยแบบเดี๋ยวทำก็ได้ พอดีว่างอยู่ เงินก็อยากได้ได้บางทีอ่ะลูกค้าอยากให้ทำนู่นทำนี่ขาย เงินก็อยากได้แต่ว่าเราคนเดียวอ่ะเราทำไม่ทันค่ะทุกคนก็เลยแบบ ไม่ได้อะค่ะ ทุกคนจะทำหลายๆเมนูคนเดียวเนาะไม่มีผู้ช่วยอะค่ะ ก็เลยบางทีก็ทำที่เราทำไหวเนาะทำเยอะเกินไปเดี๋ยวร่างกายเราไม่ไหวป่วยไม่ได้มาทำงานก็ เป็นแบบว่าเท่าเดิม ไม่ได้รายได้เหมือนเดิม Heia. Kanskje litt sånn lunsjmeny.
Hæ?
Sånn lunsjmeny.
Ja.
Ja. Vær så god. Tusen takk. Ha det. หนาวจริงๆแหละ มันลมด้วยแหละ อากาศใกล้จะเดือนพฤษภาแล้วเนาะ แต่ว่าหิมะยังมาอยู่ลมก็แรงเหมือนอากาศเหมือนตอนเริ่มเข้าช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนที่เมืองไทยก็ร้อนเนาะที่เมืองนอกก็หนาวนอร์เวย์หนาวไม่ใช่หนาวธรรมดาหนาวมากด้วย เมื่อเช้าน้องโซเฟียไปโรงเรียนบอกน้องโซเฟีย ไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตหน้าร้อนไปนะวันนี้เพราะว่าอากาศติดลบ ตอนเช้าเมื่อเช้าไปส่งน้องโซเฟียอากาศติดลบ2 องศา Bare til ho.
Så må jeg
Og god bedring til ho.
Ja.
Ha det.
Dere også varm nå?
Ja. Jeg fikk ikke på det.
Nei, men det var
Heia!
Jeg tar en vårrull og nei, hva er det? En kylling og to vårruller.
En kylling og to vårrull.
Ja.
Ja.
Og en brus.
Og saus?
Ja. Saus, ja.
Hvilken brus?
En cola.
En cola.
Ja, samme 2%.
Sånn. Cola.
Cola.
Med sukker.
Cola. Med sukker.
Ja. Tusen takk.
2 pluss 1.
2 pluss 1. Ja.
Samme som meg.
Ja, men det var
Og brus?
Ja.
Hvilken brus?
Du får en Pepsi Max. Hadde du servietter?
Ja da. Tatt i hand da. Du kan dele til.
Takk skal du ha.
<laughs> Ha en fin dag.
Takk det samme. Ha det godt.
ซามโมซ่า
Kommer det innbakt kylling og ris?
Ris og salat, eller?
Ja.
Tre stykk.
Ja.
Ja. Vær så god. Tusen takk.
Ja.
Ha det. Hallo.
Hallo.
Vær så god.
Har du vårrull?
Ja da.
Med saus?
Med saus, hvor mange vårruller?
Nei, fire sånne.
Fire vårruller og saus.
Og så innbakt kyllingfilet.
Ja.
To sånne. Og så en tre stykker sånne løkringer.
Ja.
Og en brus.
En kylling, fire vårruller. Sånn.
Ja.
Mm.
En til sånn der kylling.
En til kylling.
Ja.
Sånn. Mm.
Og så saus. To saus.
To saus med nøtter.
Og en Solo.
Ja.
Det er bra du har Solo. Det likte jeg. Det er ikke alle som har Solo.
Jo, jeg har hele tida Solo.
Du har Solo.
Mm.
Du er dyktig. Solo. Skal vi se.
Sånn.
Du er åpen bare torsdager?
Nei, jeg er åpen nå hver dag nå. Mm. Unntatt lørdag. Det er ikke åpen ennå.
Du, en papir.
Papir.
Eller to.
Sånn.
Heftig.
Tusen takk.
Ok, ha en fin kveld.
Ha det bra.
หิมะตกลงมาเต็มเลย จอยเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะคะ วันนี้ลูกค้าน้อยมากเพราะว่าอากาศไม่ดีเนาะทุกคน สงสารแจ็คกี้จังเลย